มาดูนะครับ วันนี้ก็จะเป็นอีกวันนะครับที่มานวดให้กับน้องทอมนะครับ น้องทอมน้องก็เป็นหัดนะครับ เป็นหัดแล้วพาไปฉีดยาสุดท้ายก็เป็นแข้งขาอ่อนแรงนะครับ ก็เลยต้องนำมากายภาพนะครับ นี่ก็แบบนี้นะครับถ้าใครเป็นนะผมก็ได้เห็นเพื่อนคนหนึ่งเขาทำนะครับน้องทอมทำอะไรลูกว้ายนี่ เราก็จะนวดนะครับ นวดตรงกล้ามเนื้อแล้วก็จะใช้ ครีมนวดนะครับ อันนี้จะเป็นทิชชู่เปียกนะเพื่อไม่ให้ตัวยานวดนี้ไปสัมผัสกับเขาแรงเกินไปนะครับนี่เห็นไหม ตรงนี้กล้ามเนื้อจะหายไปนะครับ จะหายไปเพราะ เขาก็เป็นอยู่น่าจะประมาณอาทิตย์นะ เราก็จะทำกายภาพให้กับเขานะครับ เมื่อก่อนก็นอนนะครับนอนก็เป็นแผลกดทับอยู่นิดหนึ่ง ก็จะนวดนะครับนวด แล้วก็นวดฝ่าเท้าด้วยนะ แล้วก็จะทำสลับกันไปนะครับ นวดสะโพกนวดขานวดฝ่าเท้าให้กับน้องเพราะเห็นไหมแข้งขาเขา กล้ามเนื้อเริ่มจะไม่มีครับเพราะเขาไม่ได้เดินนานนะครับ ซ้ำ ผมก็ได้ <laughs> รู้วิธีการจากเพื่อนนะตอนแรกมาแรกๆแล้วขาตรงนี้ตรงฝ่าเท้านี่เขาจะไม่ลงแบบนี้ได้นะตอนนี้เริ่มลงพื้นได้แล้วแต่ก่อนถ้าวางลงในขาจะพับเลยนะครับตอนนี้เริ่มจะลงพื้นได้แล้ว ก็ กินไปนะครับควบคู่กับการกินยาที่หมอให้มานะครับ ก็น้องเป็นหัดนะครับเป็นหัดมาครั้งแรก